ครับเชิญวันนี้นะครับเรามีน้องคนเก่งนะฮะมาพร้อมกับโค้ชนะครับน้องเป็นเยาวชนที่เรียกว่าสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับประเทศไทยเลยนะฮะกับการเป็นตัวแทนครับเข้าร่วมแข่งขันยิมนาสติกรายการระดับโลก Pharaohs Cup สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศอียิปต์นะฮะที่สำคัญนะครับการแข่งขันในรุ่นเยาวชนนี้นะฮะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกของโลกด้วยนะครับพบกับ
ใช่แล้วอ่า
น้องแพรและโค้ชเติ้งเนาะสวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดี
บ
สวัสดีครับ
ค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
แนะนำอย่างเป็นทางการนิดนึงนะคะ น้องแพนเด็กหญิงภูพัตราจงจิระวงศานะคะ และโค้ชเติ้งโค้ชชนนสมจิตนะคะ อุ้ยน้องแพนเก่งมากเลยอะติด ranking หนึ่งในแปดจากนักกีฬาที่เข้าร่วมแข่งขัน สิบสี่ คน แล้วแต่ละคนพี่ก๊อฟเขาแบบเป็นแชมป์ของแต่ละประเทศ
อืม
เป็นเยาวชนทีมชาติกันหมดเลย
โอ้
ให้พูดถึงความภาคภูมิใจที่คว้ารางวัลมาได้นิดนึงค่ะน้องแพนค่ะลูก
ก็หนูรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทย
ค่ะ
ในครั้งนี้ หนูว่า หนูรู้สึก มีหนูรู้สึกดีใจมากที่ได้โอกาส แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆพี่ๆทีมชาติที่เก่งมากๆเลยด้วยค่ะ
อืมบรรยากาศตอนไปแข่งขันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สถานที่เขาจัดได้ใหญ่มากๆค่ะ แล้วก็ทั้งอุปกรณ์ทั้ง
อืม
นักนักกีฬาทั้งทุกคนก็ เก่งกันหมดเลยค่ะ
ค่ะ เวลาเราเห็นคนที่ไปร่วมแข่งกับเราเนี่ย
อืม
เราเรารู้สึกยังไงบ้าง เห็นฝีมือของแต่ละคน
ก็รู้สึกเป็น inspiration ค่ะ
อา
แล้วก็หนูรู้สึกแบบ ภูมิแบบหนูรู้สึกภูมิใจกับตัวเองมากที่ได้มาถึงจุดนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
เออทำไมอะครับทำไมถึงแบบ ความฝันเลยฉันอยากจะทำสิ่งนี้ให้ได้มันมันเริ่มจากตรงไหนไปไปเห็นอะไรมา
เหมือนแม่บอกให้ลองไปเล่นยิมดูค่ะ แล้วตอนเด็กๆหนูก็เริ่มชอบ แล้วก็เริ่มเล่นมาถึงจุดนี้เลยค่ะ
อ๋อเริ่มจากคุณแม่ยุ
ค่ะ
อื
<laughs>
เริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะคะน้องแพน
ม
ประมาณหกหรือเจ็ดขวบค่ะ
อ๋อเริ่มแล้ว เราทำอะไรอยู่คะหกเจ็ดขวบพี่ก๊อฟ จำไม่ได้แล้วเลย
เหรอต้องถามว่าเอ๊ะโค้ชฮะอย่างมิวเนี่ยหกหกเจ็ดสิบเนี่ยเริ่มตอนนี้ได้ไหมฮะ
หกเจ็ดสิบเลยเหรอครับ ได้ครับ จริงๆกีฬายิมนาสติกเป็นกีฬาที่เล่นได้ทุกทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับ
เออ
อืม
ใช่
โค้ชเติ้งคะเห็นแววอะไรในตัวน้องแพน
เออ
อ่า
ก็เริ่มจากครั้งแรกที่เจอเขาแล้วกันครับ ก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้มีศักยภาพที่จะสามารถพัฒนาไปที่นักกีฬาระดับสูงได้ครับ แต่
อืม
ครับ
ว่าก็ยังมีเรื่องของ basic เล็กๆน้อยๆที่เราต้องมาปรับปรุงกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
เขาเขามาเรียนหรือว่าโค้ชไปเห็นที่ไหน
เอ่อเขาเข้ามาที่สโมสรครับ เข้ามาที่ยิมใช่
อ่า ครับ
ก็เจอเขาครั้งแรกเลย เป็นโค้ชคนแรกของเขาด้วยครับ
อ
อ่า
ที่โรงเรียน
ืม
มีแววมีแววว่างั้น
ใช่ครับ
ปั้นได้
ปั้นได้ครับ ปั้นได้
อ่า
พอโค้ชเติ้งบอกว่าเดี๋ยวจะปั้นน้องแพนให้ไปแข่งระดับโลก
อืม
น้องแพนต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็ต้องไปฝึกซ้อมทุกวันตั้งแต่
ครับ
ทั้งหมดหกวันค่ะ
หกวันต่อสัปดาห์
โอ้โห
ใช่ค่ะ
อื มต้องฝึก
ฝึกหนักนะ
ฝึกอะไรกันบ้างคะโค้ชคะ
ก็ยิมนาสติกจะฝึกค่อนข้างหลากหลายมากๆครับเอิ่มทั้งแขนงของศิลปะความอ่อนตัวความแข็งแรงของร่างกายต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งยิมนาสติกศิลป์ของผู้หญิงเนี่ยก็ต้องมีศักยภาพเยอะเยอะครับค่อนข้างกว้างหลาก
อืม
ฮะ
ค่ะ
หลายอย่างมากๆครับ
แล้วต้องแบ่งแยกประเภทของยิมนาสติกแต่ละอย่างไหมคะ
เอ่อยิมนาสติกยิมนาสติกศิลป์ที่น้องแพนเขาเล่นอยู่นะครับแล้วก็ที่ผมเป็นโค้ชอยู่จะแบ่งเป็นทั้งหมดสี่อุปกรณ์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมี floor exercise เอ่อ vault หรือว่าโต๊ะกระโดด
ค่ะ
balance beam หรือว่าคานทรงตัวครับแล้วก็เป็น uneven bar หรือว่าเป็นบาร์ที่เขาโหนกันนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ต้องซ้อมหมดทุกอุปกรณ์เลย
อืม
ค่ะ
ใช่ครับ
เออ
โอ้โฮ
อืม
คะแนนน่ะเขาดูกันแบบแตกต่างกันไหมยังไง
กับเรากับต่างชาติเหรอครับ
มาไอไอสี่ประเภทเนี้ย
หรือว่า อ๋อใช่ครับก็ส่วนของ floor exercise นะครับก็จะเป็นเอ่อพื้นที่ spring floor กว้างๆที่เขาตีลังกากัน
ครับ
แล้วก็มีการเต้นผสมผสานกันไปด้วยอันนี้ก็จะเป็นคะแนนของทางเอ่อ execution กับทาง difficulty ครับ execution คือเรื่องระเบียบร่างกาย
โอ้เหรอ
ใช่ระเบียบร่างกายแล้วก็เรื่องของความสวยงามลงไป
โอ้โห
ค่ะ
โอ้
แล้วก็อีก part หนึ่งจะเป็นเรื่องของท่าความยากครับ
โหไม่ง่ายเลยเนี่ย
ที่เขาตีลังกาผาดโผนกันที่น่ากลัวน่ากลัวนั่นแหละครับ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
อ๋อเนี่ยเราดูภาพประกอบไปด้วยตอนแข่งขัน
ใช่แต่อย่างนี้ที่ใช่ที่เห็นจะเป็นบาร์ครับ
ครับ
เป็นบาร์
อืม
อันอันนี้ล่ะให้คะแนนยังไง
เอ่อจะเป็นคะแนนเรื่องระเบียบร่างกายกับท่าความยากครับใช่จะเห็นเอ่อเรื่องปลายเท้าเรื่องเข่าถ้าเข่าตรงปลายเท้างุ้มอย่างเงี้ยครับปลายเท้าตรงก็จะไม่โดนหักคะแนน
โอ้โ
ใช่
อุ๊ยแล้วแล้วอันเนี้ยล่ะคะโคชคะ
ห
อันนี้เป็นคานทรงตัวครับ
ค่ะ
ใช่พื้นที่เล็กมากนะครับแค่สี่นิ้วเองความกว้าง
ครับที่ที่
ค่ะ
ใช่
ที่เท้าเหยียบอยู่อะนะ
ใช่ใช่ครับ
โอ
สี่นิ้ว้
สี่นิ้วเองครับแค่นี้เองครับ
โอ้โห
ใหญ่กว่า iPhone นิดเดียวเองครับโทรศัพท์ <chuckles>
อุ๊ยพี่ก๊อฟ <laughs>
มิวเปลี่ยนใจไหมยังอยากเรียนอยู่ไหม
เปลี่ยนใจแล้วค่ะ <laughs> ขอเป็นกำลังใจให้น้องแพนดีกว่า
อู้แพนเอ้ยเก่งจังเลยลูก
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเก่งมากลูกเก่งมาก
อ๋อ ค่ะ
เออตอนตอนฝึกแรกๆเลยนะอย่างเงี้ยมีหล่นมั้งไหม
หล่นค่ะ
แต่เราก็ใจสู้อะเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ยอมแพ้ โอ้โหเนี่ยตัวแทนคนรุ่นใหม่จริงๆ
โอ้โฮสุดยอดมากเนาะนี่นี
นี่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 อืม
่ โอ้โฮ
เก่งมากเก่งมากเห็นแล้วก็ภูมิใจกับคุณพ่อคุณแม่ไปด้วย
ใช่ค่ะแล้วพอเราคว้ารางวัลในครั้งนี้ได้เราวางแผนอนาคตในการแข่งขันยังไงกันต่อคะโคชคะ
ก็พยายามฝึกซ้อมอย่างหนักต่อไปครับก็เป้าหมายของตัวเขาก็คงเป็นในเรื่องของการติดทีมชาติไม่ว่า
อืม
ครับ
จะเลเวลไหนนะครับแต่ว่าเขาก็มีความตั้งใจที่จะเป็นนักกีฬาระดับอาชีพให้ได้
ค่ะ
เออเอา
อืม
ใช่ครับ
มาถึง Pharaohs Cup นี่ดีกว่าแล้วไปสมัครได้ยังไงฮะไปไปทราบมาจากไหน
ก็ทางสโมสรแล้วก็ทางสมาคมเขาติดต่อมาครับหมายถึงว่าสอบถามว่ามีความพร้อมในการไปแข่งขันอะไรเงี้ยครับดูจาก
ฮะ
skill ด้วยแล้วก็ช่วง timing ด้วย
อืม
ครับ
ก็แผนก็เหมือนจะมีความพร้อมที่จะจะได้ไป
ตอนนั้นโค้ชได้ฝึกน้องน้องแพนมานานสักแค่ไหนละ
เอิ่มได้สอนเขาเต็มๆจริงๆก็ประมาณหกเดือนครับแต่ว่าเอ่อมาเจอเขาครั้งแรกแล้วก็รู้จักกันอย่างเงี้ยครับประมาณหนึ่งปีแล้ว
อื
ตื่นเต้นไหมลูกเพิ่งเอาจริงๆนะระยะเวลามันไม่นานนะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งปีหรือว่าหกเดือนที่เพิ่งรู้จักกันอยู่โค้ชบอกแพนไปแข่งไหมลูกอย่างเงี้ย
อืมๆใช่
รู้สึกยังไงตอนนั้น
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะเพราะไม่รู้ว่ามันสนามมันจะเป็นยังไง แล้วก็คนที่หนูแข่งด้วยเขาจะเก่งเท่าไหน
อืม
แต่เราก็ตอบว่า
ไปค่ะ
นี่
นี่ มีความพร้อม อยากจะให้น้องแพนย้ำถึงรางวัลที่เราได้รับมาในครั้งนี้ค่ะว่าเราได้รับรางวัลอะไรมา
ครับ
ก็รางวัลรวมอุปกรณ์หนูได้ที่ เจ็ด จาก สิบสี่ คนค่ะ
ค่ะ
ส่วนรางวัลแต่ละอุปกรณ์ beam หนูได้ที่ หก บาร์ได้ที่เจ็ด
อืม
แล้วก็ฟลอร์ได้ที่
ค่ะ
เจ็ด ค่ะ
นี่ นี่แหละค่ะ คือความภาคภูมิใจของตัวแทนคนไทยนะคะ ที่ไปแข่งขันในระดับโลกเนาะ
ครับ
คู่แข่งของเราเป็นยังไงบ้าง เวลาเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า อย่างน้องแพนบอกอะเป็น inspiration ได้รับแรงบันดาลใจ แล้วเรามาคุยกับโค้ชไหมว่าเราโอ้โหไปเห็นอะไรมา เราตื่นเต้นกับแบบคนที่มาแข่งขันกับเรา
ก็แต่ละคนที่มาแข่งก็ตัวใหญ่กันหมดเลยค่ะ
เหรอคะเหรอคะ
เขาดูแข็งแรงกันหมดเลยค่ะ แล้ว
หนูหนูตัวเล็กกว่าเขาเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อืมแต่ตัวเล็กไม่ใช่อุปสรรคนะใช่ไหม
เออแล้วหนูเด็กสุดไหมล่ะ
อายุเท่ากันค่ะ
อ๋อ
รุ่นนี้เท่ากันครับ
แต่เขาตัวใหญ่กว่าเหรอ
อืม อ
ใช่
โอ
ใช่ค่ะ
ืม
้เออเออเออเอามาถึงโค้ชบ้างดีกว่าประสบการณ์เนี่ยเอาจริงโค้ชเราไม่ค่อยได้เห็นหน้าโค้ชนะแต่ประสบการณ์ไม่เบาเลยนะเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นเป็นนักกีฬาตั้งแต่อายุสี่ขวบ
ฮะ
เล่นไปจนถึงประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีก็เอ่อในระหว่างนั้นนะครับก็เป็นตัวแทนของจังหวัดไปแข่งกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
อ๋อ
แล้วก็กีฬาแห่งชาติด้วยครับแล้วก็เคยคว้าแชมป์ประเทศไทยในตอนเด็กๆด้วยครับ
ครับ
โห
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีโอกาสได้ไปเอ่อเปลี่ยนสายไปเป็นนักกีฬาเชียร์ครับ
อืม
เชียร์ลีดดิ้งของมหาวิทยาลัยรังสิตแล้วก็ได้คว้าแชมป์โลกที่ประเทศเยอรมนีครับ
โอ้
โอ
ได้เป็น้แชมป์โลกปี สองพันสิบห้า
ครับ
ครับผม
โอ้ประสบการณ์ไม่เบาไม่เบา
โอ้โค้ชเติ้งเก่งมาก
ใช่แล้วก็ <laughs> แล้วก็ส่วนเรื่องของ
จริง
อืม
การฝึกสอนนะครับ
ครับ
ก็เริ่มไปสอนที่ประเทศออสเตรเลียครับเป็นที่แรกแล้วก็ได้สอบใบ certificate เพื่อที่จะได้เป็นโค้ชอย่างถูกต้องตามกฎหมายของออสเตรเลียด้วยครับก็เริ่มต้นจากการสอนตั้งแต่เด็ก
อ่า
toddler ครับสี่ขวบเด็กน้อยๆเลยไปรู้จักรากเหง้าของของสมาคมที่ประเทศออสเตรเลียครับก็หลังจากนั้นก็ได้สอนเอ่อเด็กห้าขวบถึงเจ็ดขวบเป็นต้นมาครับแล้วก็เอ่อได้เริ่มสอน
ฮะ ครับ
competitive team หรือว่านักกีฬาที่เพื่อความเป็นเลิศนะครับ
ฮะ
ก็สอนได้ประมาณสามเดือนก็ถูก offer ให้โยกให้ไปสอน Junior Olympic Development Program ครับก็เป็นโปรแกรมที่พัฒนานักกีฬาเพื่อไปสู่กีฬาโอลิมปิกในอนาคตครับ
อ่า
ใช่แล้วก็ตัดสินใจกลับที่ไทย
เห็นแล้วผมมองเห็นอนาคตอยู่อยู่คนหนึ่งตอนนี้นั่งอยู่เนี่ย
โอ้สุดยอดมากๆเลยค่ะถ้าหากว่าคุณผู้ชมดูรายการเราอยู่
อืมอืม
อยากจะเป็นนักกีฬายิมนาสติก อยากจะมาฝึกกับโค้ชเติ้งทำยังไงได้บ้างคะ
ครับ
ก็จริงๆแล้วเอิ่มทางสโมสรของเรานะครับแล้วก็ตัวผมเนี่ยค่อนข้าง open ในการเปิดรับนักกีฬาครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องฝึกซ้อมกันหนักแล้วก็มีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบเยอะมากๆเลยครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่ก็ผมว่าถ้ารักในกีฬาเนี้ยครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็มันไม่เป็นอุปสรรคเลยถ้าทำด้วยความรักจริงๆอืม
อืม
อืม น้องแพนล่ะคะลูก อยากจะพูดถึงความรู้สึกที่มีต่อโค้ชเติ้งที่ได้มาฝึกแล้วก็ได้ไปแข่งขันแล้วก็คว้ารางวัลมาได้ในครั้งนี้
ก็รู้สึกขอบคุณครูเติ้งมากนะคะ ที่คอยสอนฝึกซ้อมหนู แล้วก็อดทนกับหนูมาตั้งแต่ที่หนูเรียนกับครูเติ้งมาค่ะ ก็
ทำไมอะหนูดื้อเหรอลูก <laughs>
เปล่าค่ะ
ถ้าหากว่ามีเด็กๆคนอื่นดูรายการเราอยู่แล้วอยากจะแบบเก่งเหมือนน้องแพนจะแนะนำยังไงดีคะ
ก็ถ้าอยากลองเล่นยิมก็เล่นได้นะคะ เป็นกีฬาที่มหัศจรรย์มากๆ แล้วก็ไม่เหมือนกีฬาอื่นๆเลยค่ะ และหนูอยากพายิมนาสติกไปสู่ระดับโลกเลยค่ะ
อ
อ่าเป้าหมายในอนาคตครับ
ื ม
ก็อยากเป็นทีมชาติค่ะ แล้วก็ไปแข่งใน international เยอะๆเลยค่ะ
ค่ะ
เออแล้วถ้าหากว่าคนอยากจะมาฝึกกับโค้ชนะครับไปตรงไหนได้ฮะเนี่ย
อ่าตอนนี้นะครับผมก็เป็นผู้ฝึกสอนอยู่ที่สโมสรจินตนานะครับอยู่ที่เพชรเกษม แปดสิบเอ็ด ครับแล้วก็เอ่อจะอยู่ที่เอ่อสมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทยด้วยครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่
อายุอะอายุสำคัญไหมถ้าหากว่าอยากจะเริ่มต้น
ทำไมพี่ก๊อฟชี้มาทางมิวอะคะ
ฮะไม่แบบเหมือนใส่อารมณ์ไงในการพูดอะ
อ๋อ ค่ะ
อายุสำคัญไหมในการจะเริ่มต้น
จริงๆอย่างที่เรียนไปเบื้องต้นนะครับว่าอายุไม่สำคัญเลยถ้าจะเป็นเอ่อการเล่นกีฬายิมนาสติก
ฮะ ครับ
ค่ะ
ณตอนนี้นักกีฬาที่อายุที่สุดก็ประมาณเกือบจะห้าสิบแล้วนะครับยังได้แชมป์โลกกันอยู่เลยครับแล้วก็
ค่ะ
อยู่ในเกณฑ์
ใช่
ได้อยู่ค่ะ
ยังอยู่ครับ
ยังยังอยู่ในเกณฑ์ได้ค่ะ
แต่หากว่าหากเป็นนักกีฬานะครับถ้าอยากเป็นนักกีฬาในอนาคตก็ควรที่จะเริ่มตั้งแต่เล็กๆครับสี่ห้าขวบก็เริ่มส่งมาเรียนได้เลยครับ
อ่าจะได้
ใช่
ค่ะ
ประสบความสำเร็จเร็วแบบน้องแพนนี่ไง
ใช่ค่ะให้น้องแพนปิดท้ายอะไรคือเสน่ห์ของกีฬายิมนาสติกคะ
อืม ครับ
มันเป็นกีฬาที่ท้าทายนะคะ แต่ว่าสนุกพอเข้าใจปุ๊บมันลื่นเลยค่ะ
มันสนุกเนอะเราชอบเรารัก
เออนะ หาจุดให้เจอนะเออ
ใช่ใช่มิวเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูเวลามีแข่งขันกีฬายิมนาสติกเพราะท่าสวยแล้วก็มันดูสนุกอะค่ะโค้ชคะ
นะ แล้วก็คิดว่าถ้าหากว่า
ถ้าเป็นเราน่ะ
ขอบคุณน้องแพนโค้ชเติ้งมากๆวันนี้
ขอบคุณนะคะ
ยินดีมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ยินดีมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวติดตามความสำเร็จเรื่อยๆนะฮะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ